โดนัลด์ทรัมป์โพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าเขามีแผนการจะเปิดเรือนจำ Alcatraz ขึ้นมาใหม่ เหตุผลก็คือเขาต้องการใช้ Alcatraz เป็นที่กักขังนักโทษที่โหดที่สุด ชั่วร้ายที่สุด ทำผิดซ้ำซากเป็นกากเดนของสังคม โดยสั่งการไปที่ฝ่ายบริหารแล้ว ให้กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ และ FBI ไปพิจารณาเรื่องนี้ วันต่อมาโดนัลด์ทรัมป์ยังพูดย้ำถึงเรื่องนี้ต่อในทำเนียบขาว และเปิดเผยมุมมองของเขาว่าที่เลือก Alcatraz เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของกฎหมาย ความสงบเรียบร้อย ความยุติธรรมที่ทรงพลังมาก เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว ว่ามันจะเป็นแค่ไอเดียเพ้อฝัน หรือว่าจะทำได้จริง เรือนจำประวัติศาสตร์แห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะ Alcatraz อยู่โดดเดี่ยวในอ่าวซานฟรานซิสโก ห่างจากแผ่นดินประมาณ 2 กิโลเมตร เรือนจำมีอายุย้อนไปได้ถึงกลางศตวรรษที่ 19 เดิมทีในช่วงปี 1850 Alcatraz ถูกใช้ทางทหาร ใช้เป็นสถานที่ป้องกันชายฝั่ง เนื่องจากมียุทธศาสตร์ที่ดีทำให้เหมาะสำหรับการปกป้องอ่าวในยุคตื่นทองแคลิฟอร์เนีย 10 ปีต่อมาในปี 1860 ก็เริ่มนำมาใช้เป็นที่กักขังนักโทษทหารในช่วงสงครามกลางเมือง จนในที่สุดก็พัฒนาเป็นเรือนจำทหารอย่างเต็มรูปแบบ ในปี 1895 Alcatraz ใช้เพื่อคุมขังนักโทษชาวอเมริกันพื้นเมือง ขังคนที่ต่อต้านนโยบาย ปฏิเสธไม่ยอมส่งบุตรหลานของตัวเองไปเข้าโรงเรียนประจำของรัฐบาล ที่พยายามจะลบล้างวัฒนธรรมเก่าของอินเดียนแดง นี่เป็นหนึ่งในกรณีแรกๆที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ Alcatraz หลายปีต่อมามันก็ถูกดัดแปลงเป็นเรือนจำของรัฐบาลกลาง และเปิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการในปี 1934 มีอาคาร 3 ชั้นที่มีห้องขังหลัก 4 ช่วง รวมถึงประภาคารที่มองเห็นอ่าว เรือนจำแห่งนี้เป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีชื่อเสียงที่สุดในสหรัฐขณะนั้น อาชญากรส่วนใหญ่ที่ถูกส่งมาล้วนมีความอันตรายเป็นพิเศษ เสี่ยงต่อการหลบหนีหรือชอบละเมิดกฎจากเรือนจำอื่น ผู้ต้องขังที่มีชื่อเสียงที่นี่ได้แก่มาเฟียนักเลงอัลคาโปน มิกกี้โคเฮน และแมชชีนกันเคลลี่ ด้วยกระแสน้ำแรงรอบเกาะและน้ำที่เย็นจัดทำให้การหลบหนีแทบจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ว่าหนีออกจากเกาะไม่ได้ แต่ว่ามันยากที่จะขึ้นฝั่งให้สำเร็จต่างหาก ในช่วงเวลาทั้งหมดที่เปิดให้บริการมา มีนักโทษ 36 คนหลบหนีออกจากเกาะได้ แต่เกือบทั้งหมดก็ถูกจับ และคนที่หายตัวไปก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตในน้ำ หนึ่งในเรื่องราวการหลบหนีชื่อดังของที่นี่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ ชื่อเรื่องว่า Escape from Alcatraz เล่าถึงการหลบหนีของนักโทษในปี 1962 โดยนักโทษ 3 คนนำโดยแฟรงค์มอริส ซึ่งขุดดินลอดกำแพงออกมา ชะตากรรมของพวกเขายังเป็นที่ถกเถียงกัน แต่คาดว่าไม่น่าจะมีใครรอดชีวิต ในช่วงที่เปิดให้บริการ Alcatraz มีนักโทษอยู่ประมาณไม่เกิน 300 คนต่อปี ซึ่งน้อยกว่า 1% ของผู้ต้องขังทั้งหมดในเรือนจำอื่น ที่นี่มีกฎระเบียบและข้อบังคับที่เข้มงวดมาก ขณะที่อยู่บนเกาะผู้ต้องขังจะมีสิทธิ์เพียงแค่ 4 ประการเท่านั้น ได้แก่อาหาร เสื้อผ้า ที่พักพิง และการรักษาพยาบาล ส่วนเรื่องอื่นๆ ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษที่มีเงื่อนไข อย่างเช่นการของานทำหรือการเขียนจดหมายถึงครอบครัว แต่ถึงแม้จะมีความเข้มงวด นักโทษบางคนก็ยังเคยขอย้ายไปอยู่ที่ Alcatraz เพราะเชื่อกันว่าสภาพความเป็นอยู่ที่นี่น่าจะดีกว่าที่อื่น ว่าแต่ทำไมพวกเขาถึงปิดตายเรือนจำนี้ เหตุผลก็มาจากค่าใช้จ่ายที่สูงมากจนจ่ายไม่ไหว เรือนจำ Alcatraz ปิดตัวลงในเดือนมีนาคมปี 1963 หลังจากดำเนินการเป็นเรือนจำของรัฐบาลกลางมา 29 ปี ที่นี่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานมากกว่าเรือนจำอื่นๆถึง 3 เท่า ในช่วงเวลานั้นมีค่าใช้จ่ายต่อหัวนักโทษอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ถึง 13 ดอลลาร์ต่อคนต่อวัน เทียบกับเรือนจำอื่นๆที่มีค่าใช้จ่ายต่อหัวแค่เพียง 3-5 ดอลลาร์ นั่นก็เป็นเพราะว่าเรือนจำ Alcatraz อยู่บนเกาะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องนำเข้ามาทางเรือทั้งหมด ตั้งแต่เชื้อเพลิงทำความร้อน น้ำจืดที่ใช้อุปโภคบริโภค ไปจนถึงเสบียงอาหาร และก่อนที่มันจะกลายเป็นเรือนจำของรัฐบาลกลาง ตัวอาคารก็เคยผ่านการใช้งานมาหลายสิบปีแล้ว ดังนั้นแค่การบำรุงรักษาเพียงอย่างเดียว ก็ต้องใช้เงิน 3-5 ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อแค่ให้เรือนจำเปิดอยู่ได้ เงินจำนวนนั้นถ้าเทียบกับค่าเงินในปัจจุบัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ 31-52 ล้านดอลลาร์ และจากการหลบหนีที่โด่งดังของนักโทษชาย 3 คนทำให้นายกเทศมนตรีเมืองซานฟรานซิสโกในขณะนั้นต้องการปิดเรือนจำนี้ เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัยใน Alcatraz ไม่ได้ดีอย่างที่คิด อีกทั้งตัวอาคารยังเสื่อมสภาพอย่างรุนแรง จึงไม่คุ้มค่ากับการทุ่มงบประมาณมาซ่อมแซมที่นี่ ตลอดเวลาที่ Alcatraz ทำหน้าที่เป็นเรือนจำของรัฐบาล ตั้งแต่ปี 1934 จนถึงปี 1963 มีผู้ต้องขังเข้าออกหมุนเวียนทั้งหมด 1,576 คน มีภาพยนตร์หลายเรื่องที่กล่าวถึงเรือนจำนี้ทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักกับ Alcatraz แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะประสบความสำเร็จในนิยายมากกว่าการเป็นเรือนจำที่ใช้งานได้จริง หลังจากปิดตัวลงกลุ่มนักเคลื่อนไหวชนพื้นเมืองอเมริกัน 89 คน ก็เข้ามายึดครองเกาะ Alcatraz โดยประกาศว่าที่นี่เป็นดินแดนของชนพื้นเมือง และเป็นอนุสรณ์สถานของชาวอินเดียแดงที่ถูกละเมิดสิทธิ์ในอดีต ยึดครองอยู่ได้เป็นเวลา 19 เดือน ตั้งแต่ปี 1969 จนถึงปี 1971 การยึดครองสิ้นสุดลงเมื่อมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลติดอาวุธ บุกเข้าไปยึดเกาะกลับคืนมา และ Alcatraz ก็เปิดให้สาธารณชนบุคคลทั่วไปเข้าชมได้ในปี 1973 ปัจจุบันนี้อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์และเขตรักษาพันธุ์นก เปิดขายบัตรให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ราคา 47 เหรียญไปจนถึง 100 กว่าเหรียญ แล้วแต่ช่วงเวลารูปแบบทัวร์และอายุผู้เข้าชม ซึ่งการท่องเที่ยวก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมชั้นนำของซานฟรานซิสโก นอกจากการเดินข้ามสะพานโกลเด้นเกต การนั่งเรือเข้ามาชม Alcatraz ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำ เรือนจำเก่าแห่งนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติ โดยมีนิยามว่าเป็นสถานที่ที่อดีตมาบรรจบกับปัจจุบัน นักโทษคนสุดท้ายก้าวออกมาจาก Alcatraz ในปี 1963 มันผ่านมากว่า 62 ปีแล้ว ดังนั้นการประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงน่าตกใจ นักท่องเที่ยวที่กำลังเข้าคิวขึ้นเรือข้ามฟากก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าเขาจะทำจริง บางคนบอกว่าเขาบ้า บางคนบอกว่านี่เป็นแค่เรื่องตลก เพราะว่าตัวอาคารของเรือนจำทรุดโทรมลงมาก บางจุดไม่มีหลังคา บางจุดไม่มีกำแพง เพดานบางส่วนยังต้องติดตั้งตาข่าย ป้องกันไม่ให้ก้อนคอนกรีตตกลงมาใส่หัวนักท่องเที่ยว และพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะก็กลายเป็นที่อยู่ของนกไปแล้ว คงจะต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อทำให้ที่นี่กลับมาอยู่อาศัยได้อีกครั้ง บรรดานักวิจารณ์ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ โดยเฉพาะพรรคตรงข้ามอย่างพรรคเดโมแครต พวกเขาพูดถึงแนวคิดนี้ว่าไร้สาระ และมันอาจเป็นแค่กลยุทธ์เบี่ยงเบนความสนใจทางการเมืองมากกว่า ทรัมป์ควรจะหาทางป้องกันอาชญากรรมก่อนที่มันจะเกิด ไม่ใช่ลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างคุกใหม่ แต่โดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่ใช่ประธานาธิบดีคนแรกที่มีแนวคิดนี้ ในปี 1981 รัฐบาลเรแกนเคยพิจารณา Alcatraz เป็น1ใน 14 ตัวเลือกสำหรับใช้กักขังผู้ลี้ภัยที่หลบหนีออกมาจากคิวบามายังฟลอริดา แต่แนวคิดนี้ก็ถูกปฏิเสธไปเนื่องจากบนเกาะไม่มีทรัพยากรที่เหมาะสม และในตอนนั้นก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำเงินได้ดี แต่ถ้าหากว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องการจะทำจริงๆ มันจะมีความเป็นไปได้ไหม ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนจำและนักประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นไปได้ แต่ว่ามันจะกลายเป็นโครงการที่ตลกที่สุด ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าทรัมป์น่าจะเข้าใจการใช้งานของ Alcatraz ผิด ในอดีต Alcatraz ไม่ใช่เรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงสุด มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความกลัว เป็นเหมือนการประชาสัมพันธ์ ให้คนทั่วไปตระหนักถึงบทลงโทษมากกว่า หรือก็คือน่ากลัวแค่ในนามเท่านั้น และ Alcatraz ก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพที่สุด ที่นี่ไม่มีแหล่งน้ำ ไฟฟ้า ระบบทำความร้อน และสุขาภิบาล ห้องขังเดิมๆที่มีอยู่นั้นก็สร้างมาต่ำมาก คนที่ตัวสูงกว่า 180 เซนติเมตรในปัจจุบันไม่สามารถเข้าไปยืนได้ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องน้ำและสิ่งปฏิกูล ในอดีตต้องใช้เรือขนส่งน้ำเกือบ 1 ล้านแกลลอนไปที่เกาะในแต่ละสัปดาห์ ส่วนสิ่งปฏิกูลทั้งหมดของหลายร้อยคน ทั้งของนักโทษและของผู้คุมจะถูกทิ้งลงไปในอ่าว แต่ปัจจุบันนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว จึงต้องนำของเสียขึ้นเรือกลับไปที่ฝั่ง และต้องนำเสบียงอาหารส่งขึ้นเรือเข้ามา นั่นทำให้ค่าใช้จ่ายต่อหัวของนักโทษแพงกว่าที่อื่นถึง 3 เท่า อย่างที่ทุกคนรู้แล้วว่าที่มันถูกปิดก็เพราะว่ามันแพง ถ้ามันแพงเกินไปในอดีต มันก็ยังแพงในปัจจุบันนี้เช่นกัน และด้วยขนาดของเกาะที่จำกัด จึงรองรับนักโทษได้เพียง 340 คนสูงสุด อาจจะมากกว่านี้ขยายได้ถึงประมาณ 500 คน แต่มันก็ไม่คุ้มค่าสำหรับการบูรณะใหม่ Alcatraz ในปัจจุบันคือโบราณวัตถุที่เสื่อมโทรม แม้แต่คอนกรีตก็มีปัญหา ทางกรมอุทยานต้องทุ่มเงินหลายล้านดอลลาร์เพื่อแค่รักษาเสถียรภาพทางโครงสร้างไว้ ดังนั้นมันไม่สามารถซ่อมแซมได้ ถ้าจะเปิดใช้งานอีกครั้งจึงต้องทุบอาคารทิ้งทั้งหมด แล้วเริ่มต้นสร้างขึ้นมาใหม่ ยังมีการดำเนินการด้านอื่นๆที่ซับซ้อนและแพงมาก ดังนั้นถ้าจะต้องทำทั้งหมดนี้เพื่อขังนักโทษที่จุได้แค่ 300 กว่าคน มันก็ดูเป็นโครงการที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่ามันดึงดูดจินตนาการ แล้วทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงต้องการเปิดเรือนจำแห่งนี้ เขาไปได้ไอเดียนี้มาจากไหน ถึงแม้เขาจะยอมรับว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ และเขาก็ยกย่องความปลอดภัยของเกาะนี้ แต่ก็น่าสงสัยว่าทรัมป์อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอลซัลวาดอร์ ในการประชุมเดือนเมษายนที่ผ่านมา ระหว่างทรัมป์และประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ของเอลซัลวาดอร์ โดนัลด์ทรัมป์แสดงความกระตือรือร้นมากเมื่อพูดถึงเรือนจำเซคอต เขายังยกย่องประธานาธิบดีนายิบว่าเข้มงวดมากกับอาชญากรรม และเขายอมรับว่าอยากส่งอาชญากรชาวอเมริกันไปขังคุกของเอลซัลวาดอร์ด้วย ถึงแม้ว่าความเป็นอยู่ของนักโทษที่นั่นถูกลิดรอนเสรีภาพ แทบไร้แสงเดือนแสงตะวัน ทรัมป์กล่าวว่าเขาพร้อมมากที่จะส่งนักโทษไปฝากขังที่นั่น ถ้าหากมีเส้นทางที่ถูกกฎหมาย เมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลทรัมป์เพิ่งจะอ้างกฎหมายสงครามที่คลุมเครือ ในการส่งผู้อพยพหลายร้อยคนไปยังเรือนจำที่ทำสัญญาไว้ในอเมริกากลาง โดยอ้างว่าบุคคลเหล่านั้นเชื่อมโยงกับแก๊งอาชญากรรม ทั้งๆที่มีหลักฐานเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย ในขณะเดียวกันทางเอลซัลวาดอร์ก็ยื่นข้อเสนอจะเปิดเรือนจำเซคอตไว้รองรับอาชญากรที่สหรัฐต้องการเนรเทศจำนวน 500 คน โดยแลกกับค่าธรรมเนียมแบบจ่ายครั้งเดียวอยู่ที่ 10 ล้านดอลลาร์ หรือตกหัวละ 20,000 ดอลลาร์ต่อคน ยังไม่มีการยืนยันว่าโดนัลด์ทรัมป์จะตอบรับข้อเสนอนี้หรือไม่ หรือแม้แต่ข้อเสนอนี้มีจริงไหม หรือมันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือ ถึงแม้ว่าในวันนี้จะไม่มี Alcatraz แต่อเมริกาก็มีเรือนจำความมั่นคงสูงที่เข้ามาทดแทน หลังจาก Alcatraz ปิดตัวลง สหรัฐได้เปิดตัวเรือนจำ supermax แห่งใหม่ทันที ตั้งอยู่ในแมเรียนรัฐอิลลินอยส์ ที่นี่ได้ชื่อเล่นว่านิว Alcatraz สร้างขึ้นในปี 1963 เพื่อทดแทนที่เดิม แต่ว่าเปิดได้ไม่นานก็ต้องปิดตัวลง เพราะว่ามัน supermax ไม่จริง ด้วยปัญหาความรุนแรงและการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่นั่น สหรัฐจึงสร้างเรือนจำ supermax แห่งใหม่ในปี 1994 ซึ่งก็คือ ADX Florence ตั้งอยู่ใน Florence รัฐโคโลราโด ที่นี่มีชื่อเล่นว่า Alcatraz of the Rockies เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยภูเขา ADX เป็นเรือนจำความมั่นคงสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวของสหรัฐในขณะนี้ และยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน สำหรับแผนเปิดเรือนจำบนเกาะ Alcatraz ของโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่ามันยังเป็นแค่ความคิดและยังไม่ชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ อย่างไรก็ตามโฆษกของกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าพวกเขายินดีทำตามคำสั่งของประธานาธิบดี แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ยังไง ในเมื่อปัจจุบันนี้รัฐบาลทรัมป์ก็ยังตัดลดงบประมาณของเรือนจำทั่วไป และถ้า Alcatraz จะเปิดใหม่จริง คงต้องใช้เวลาสร้างอีกหลายปี และอาจจะเกินวาระของทรัมป์ไปแล้ว